Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับ High King Knife ครับผม ช่องของเรานะฮะจะรีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์เดินป่า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่บ่งบอกถึงความมีสไตล์นะครับในตัวของคุณนะท่านผู้ชมเข้ามาดูแสดงว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตสูงมากๆนะครับผมแล้วก็ไม่ชอบตามใครด้วยนะฮะโอเค วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมไฟแช็กระบบเติมน้ำมันนะครับยี่ห้อ Bohai Lighter นะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่เลย หากว่าคุณได้เป็นเจ้าของเจ้าไฟแช็กตัวนี้เนี่ยนะฮะแค่หยิบออกมาก็เท่แล้วนะครับผมดีไซน์มันค่อนข้างหรูหราแล้วก็ราคาสบายกระเป๋ามากๆนะครับผมโอเค พูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะครับผมเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับก็คือคุณจะได้กล่องแบบนี้ไปเลยนะครับผมเป็นกล่องสีดำนะครับผมที่ทำออกมาดีไซน์กล่องก็หรูแล้ว <laughs> แค่ดูดีไซน์กล่องเนี่ยก็หรูแล้วนะครับผมเป็นกล่องที่มีฝาเปิดด้านหน้านะครับผมโลโก้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โลโก้จะอยู่ตรงสีทองตรงนี้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ทองเป็นสีเงินเงินตรงนี้นะครับผมที่บอกว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะครับผมลายนะครับ เป็นคล้ายๆลายเหมือนจะเป็นลายผ้าแบบอย่างนี้เลยนะสัมผัสดีมากเลยนะเหมือนไม่ใช่กล่องกระดาษเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูครับแน่นทุกจุดเลยนะฮะนี่แค่กล่องนะในราคานี้บอกเลยว่าได้กล่องแบบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเขาใส่ใจมากๆเลยนะครับผมพอเปิดออกมาท่านผู้ชมจะเจอกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ นี่นะอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นแบบนี้เลยนะ ในนี้เนี่ยแต่ละตัวแต่ละจุดนะครับผมมันจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะฮะซึ่งผมก็จะรีวิวให้ฟังทุกตัวเลยว่ามันคืออะไรมันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างมันมีหน้าที่อะไรนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันที่เจ้าตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะสำหรับคนที่ไม่เคยสูบบุหรี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เป็นสาย smoking หรือว่าคนที่ผ่อนคลายโดยการใช้บุหรี่นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นตัวกรองนิโคตินอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนิโคตินเนี่ยหลายคนทราบอยู่แล้วว่ามันคือสารที่จะช่วยในการก่อมะเร็งนะในร่างกายของเรานะครับถ้าเกิดว่าสูบบุหรี่ผ่านเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับจะช่วยในการกรองนิโคตินนะครับทำให้ลดอัตราการเกิดเป็นโรคมะเร็งนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมด้วยดีไซน์พลาสติกตรงนี้นะเนี่ยนะฮะมันเป็นพลาสติกนะครับทุกคนผมมองดูแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดนะครับแต่อยู่ในคุณภาพสำหรับการใช้งานในราคาหลักร้อยแล้วได้ตัวนี้มาด้วยถือว่าคุ้มนะครับผมค่อนข้างคุ้มค่านะมีตัวที่แพงกว่านี้ด้วยนะครับตัวที่แพงเนี่ยนะฮะราคาแค่ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยนะอาจจะซื้อทั้งกล่องของผมได้เลย <laughs> แต่ว่าอันนี้เอาเป็นเท่ๆแล้วกันนะช่วยได้นะในระดับหนึ่งนะครับผมก็บอกตามตรงนะข้อดีข้อเสียตรงไหนผมบอกตรงๆเลยนะต่อมาในส่วนของ เจ้าน้ำมันนะครับโบไฮตัวนี้นะครับผมก็มีขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับผมเนี่ยนะฮะ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ซึ่งถ้าพูดถึงการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเราใส่แค่ทีละนิดนะครับผมใส่แค่ให้ตัวไส้ในของมันเนี่ยชุ่มๆก็พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอมันชุ่มปั๊บเราก็ใช้งานได้บอกเลยว่าขวดเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้จริงๆนะครับใช้ได้อย่างนานนะฮะคุ้มค่าแน่นอนโอเคตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะรีวิวมากนะเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่น้อยมากๆนะครับแต่ไฮไลท์ของเราในคลิปนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เจ้าตัวไฟแช็กตัวนี้นะครับผมหน้าตาเหมือนเต่าน้อยนะใส่หมวกสีแดงนะปลาย supreme นะครับผมนี่นะฮะดีไซน์จะเป็นแดงดำนะฮะทั้งตัวเลย ด้านหน้าจะมีสีแดงด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งด้วยความที่เขาออกแบบมาแค่สองสีแบบนี้นะครับมันบ่งบอกถึงความสไตล์แบบเรียบหรูนะครับผมเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีบุคลิก character เป็นคนใจเย็นนะครับเป็นคนที่สุขุมนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความเท่แบบไม่กลัวใครนะอยู่ในไฟแช็กตัวเดียวหยิบออกมานี่คือบ่งบอกลักษณะนิสัยเราได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของการเลือกนะเออคนที่เลือกของประมาณนี้จะมีบุคลิกประมาณนี้นะครับผมโอเคพอเปิดออกมาแล้วนะครับนี่นะไฟแช็กนะครับจุดได้เลยนะครับมีถ่านพร้อมเลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่แก๊สนะยังไม่ใส่น้ำมันนะถ้าเกิดเติมน้ำมันไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นไฟแช็กที่ราคาถูกๆนะครับผมไอ้เจ้าตัวกล่องตรงนี้นะครับมันจะดูแบบยวบยาบนะกดแบบอ่อนเลยแต่นี่กดแล้วแข็งเลยนะครับเนี่ยนะแข็งเลย นะฮะ ค่อนข้างแน่นเลยนะครับผมแล้วก็จุดประกอบต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะทำมาได้ค่อนข้างแน่นเลยนะ นะฮะ แทบจะไม่มีส่วนไหนที่ขยับแล้วมีเสียงเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ไม่มีเสียงเลยนะครับ ลองดูได้เลยนะครับเนี่ยนะ จะมีเสียงแค่ตอนเปิดก็คือแกรกตรงนี้นะครับผมเพราะมันเป็นตัวล็อกตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดแบบนี้นะครับมันก็จะอยู่สนิทนะ นี่ นะไม่มีการแบบ เปิดอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยดีมากมันก็จะเปิดนะฮะหรือว่าของที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยแค่เอาคว่ำมาอย่างนี้มันก็หลุดแล้วนะครับผมแต่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกระชับเลยนะครับผมกระชับมากๆนะฮะ ค่อนข้างที่จะกระชับมากเลยทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการใช้งานในการเติมน้ำมันนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดออกมาแล้วดึงเจ้าไส้ในตรงนี้ออกมาครับเนี่ยนะดึงออกมาเลยครับ นะ บริเวณด้านใต้ตรงนี้นะครับจะเป็นไส้ในสำหรับการจุดไฟแช็กนะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็น lighter นะจะมีข้อความเขียนอยู่นะครับผมเพียงแค่เราใช้น้ำมันนะครับ เปิดตรงนี้นะครับดันขึ้นไปแล้วก็หยดใส่ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากนะเอาแค่แบบนิดเดียวให้พอเปียกๆชุ่มๆพอนะก็ใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะครับผมใส่เยอะไปมันจะทำให้น้ำมันทะลักออกมาแล้วไอ้เจ้าตัวน้ำมันเนี่ยมันก็จะมากัดสีด้านหน้านะทำให้ลวดลายของมันเนี่ย หายไปความสวยความ เฉียบคมความดูหรูหรามันก็จะหายไปเพราะเป็นรอยน้ำมันกัดนะครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนะตอนเติมน้ำมันโอเคนี่ผมจะใส่คืนนะครับ อ่ะโอเคแค่นี้นะครับง่ายๆจุดก็ติดแล้วนะครับผมนี่นะ โอเคครับผมก็สำหรับ เจ้าไฟแช็กตัวนี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ครบเซตแบบนี้นะครับ ผมเสนอขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะสามารถที่จะไปทักในเพจ Facebook ได้เลยนะครับถ้าเพจคนน้อยไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> เพิ่งเปิดเพจนะครับทุกคนแต่สามารถยืนยันตัวตนได้เลยนะครับสามารถไปดูประวัติของผมได้เลยนะฮะทั้งใน YouTube เอ่อแล้วก็ทั้งในช่องต่างๆที่คำอธิบายนะครับลองไปดูก่อนก็ได้นะถ้าไม่ไว้ใจพ่อค้าลองไปดู ในส่วนของประวัติของพ่อค้าก่อนได้นะครับผมก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมจบพร้อมโอนทักได้เลยนะครับผมของตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าจะอยู่กับผมไม่นานนะเพราะว่ามีหลายคนสอบถามมากแม้กระทั่งวัยรุ่นแถวบ้าน <laughs> ก็สอบถามเหมือนกันแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอเอามารีวิวก่อนนะแล้วส่วนเรื่องจะขายไม่ขายอะไรยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีนะฮะเอามาขายในช่องก่อน <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับหากว่าคุณไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเข้ามาดูมาเป็นกำลังใจให้เราก็พอนะฮะเพียงแค่คุณกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เราก็พอนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากให้เพื่อนของคุณเนี่ยได้มาดูรีวิวอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะให้มาดูไลฟ์สไตล์แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ไปนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปลาบ๊ายบายสวัสดีครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นเจ้าของเลย